สนับสนุนความรู้โดย บริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดมหาชน ทีม เอ แปดทับหนึ่ง สนใจเปิดบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์โทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ห้า เจ็ด สอง ห้า ศูนย์
เท่าที่ผมดูสถานการณ์ในขณะนี้ เพราะว่ามันไม่ได้นอกจากมันไม่ได้มีการลดระยะลดราวาศอกกันแล้วมันยิ่ง เขม็งเกลียว <laughs> ตึงเครียดเพิ่มมากขึ้นเนี่ยฮะด้วยด้วยหลายๆตัวแปร ไม่ใช่เฉพาะอเมริกากับจีนยังอเมริกากับรัสเซียด้วยต่างๆด้วยใช่ไหมฮะนะ ซึ่งเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่ที่ที่เพราะอะไรครับเพราะว่า ต้นสายปลายเหตุก็คือคุณชู geopolitics คุณชู security factor ปัจจัยทางด้านความมั่นคงเนี่ยเป็นตัวตั้งทางการพัฒนาในทุกเรื่องไงรวมทั้งเป็นตัวตั้งทางการทางการพัฒนาเศรษฐกิจด้วย คุณแปลเปลี่ยนคำว่า economic development กลายเป็น economic security แบบที่กำลังโหมกันอยู่ในขณะนี้มันก็เลยเกิดสถานการณ์แบบนี้ขึ้นมาไง คำถามคือว่าโลกมันมันจำเป็นต้องขัดแย้งกันถึงจุดนี้ไหม ในเมื่อโลกเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในยุคสงครามเย็นเหมือนในอดีตนะครับก็คือต่างคนต่างเชื่อในลัทธิของตัวเองต้องการให้ลัทธิของตัวเองครองโลก อย่างจีนกับสหภาพโซเวียตในอดีตก็ต้องการให้ลัทธิคอมมิวนิสต์เนี่ยหรือว่าระบบสังคมนิยมเนี่ยครองโลกใช่ไหมครับ อ่าซึ่งได้ไปไปไปเอ่อไปสนับสนุนให้ก่อตั้งพรรคพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยมีการเคลื่อนไหวโค่นล้ม นะครับอำนาจรัฐของแต่ละประเทศเนี่ยกันอย่างทั่วหน้าในก่อนหน้านั้นใช่ไหมฮะส่วนอเมริกาก็ต้องการปกป้องระบบทุนนิยมต้องการให้ระบบทุนนิยมระบบเสรีนิยมของตัวเองเนี่ยครองโลก มันก็สู้กันอยู่ ไม่รู้กี่สิบปีใช่ไหมครับอ่าโลกก็ไปไม่ถึงไหน คุณอีกไปดูสิครับตลาดหุ้นในสมัยที่ยังเป็นสงครามเย็นเนี่ยนะฮะอ่าก่อนที่เรแกนจะขึ้นมาเนี่ยนะ นะครับดัชนีดาวโจนส์เป็นยังไงนะแนสแดกไม่ต้องพูดถึงนะแต่มันจะเกิดขึ้นในปีพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสามแถวนี้ใช่ไหมฮะตอนนี้อเมริกาเริ่มลอยตัวค่าเงินเนี่ยก็เกิดการแนสแดกขึ้นมาใช่ไหมฮะนะครับดังนั้นเราก็จะเห็นแหละว่าเออเนี่ยนะในช่วงสงครามเย็นเนี่ย พัฒนาการมันไปไม่ถึงไหน แต่ว่าหลังจากนั้นเมื่อสงครามเย็นมันสั่งซาลงนะฮะจีนเริ่มเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจตลาดของโลกโซเวียตเริ่มแตกล่มสลายกลายเป็นรัสเซียกลายเป็นชาติต่างๆสิบห้าชาติในปีเก้าสิบ เก้าสิบเอ็ดแถวนี้นะฮะ โอ้โหโลกเนี่ยมันพัฒนาได้อย่างมากและอย่างรวดเร็วนะเพราะว่าต่างคนต่างใช้กลไกตลาดในการขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจนะคำถามว่าเอ๊ะในเมื่อระบบเศรษฐกิจเนี่ยมันไม่ได้แตกแตกต่างกันนะทุกวันนี้นะเราไปดูเนี่ยครับ นะถามว่าระบบเศรษฐกิจที่ของจีนเนี่ยที่เป็นเอ่อเอ่อถ้าเผื่อเขาไม่ใช้กลไกตลาดในการในการขับเคลื่อนเนี่ยบริษัทของจีนมันจะพังงาดขึ้นมาได้ยังไง เพราะเราก็รู้อยู่แล้วว่ารัฐวิสาหกิจเนี่ยถ้าคุณใช้รัฐวิสาหกิจอย่างเดียวเนี่ยรัฐรัฐรัฐวิสาหกิจทั่วโลกมันมี performance performance ยังไงใช่ไหมฮะ ก็แสดงว่าเขาใช้ demand supply เขาใช้ market mechanism เขาใช้คำว่า market friendly economy ระบบเศรษฐกิจที่เป็นมิตรกับตลาดในในการขับเคลื่อนใช่ไหมมันขึ้นไปอย่างนี้ได้ แล้วในเมื่อระบบเศรษฐกิจมันเหมือนกันระบบการเมืองมันอาจจะต่างกันเนี่ยทำไมมันยอมรับมันยอมรับกันไม่ได้ แล้วทำไมระบบการเมืองมันมันจะต้องเหมือนกัน นะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยนี่คือสิ่งที่ผมว่าชาติมหาอำนาจต้องไปเอาไปใคร่ครวญล่ะ นะครับเพราะไม่งั้นแล้วในสุดแล้วเนี่ยมันก็ ความหายนะของโลกมันก็เห็นอยู่ข้างหน้าแหละครับมันจะใกล้หรือไกลนั่นเองใช่ไหมครับ ถ้าเผื่อไม่มีสติไม่มีการฉุกคิดขึ้นมาใหม่นะฮะนะครับแบบที่ สถานการณ์มันกำลัง บานปลายขยายตัวอย่างที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ
นานนะนาโต้เขาพูดอย่างนี้เลยเขาก็รู้เขาบอกว่าเขาจะไม่ใช้ นิวเคลียร์เพราะอย่าลืมนะนาโต้มี ทำลายไปหมดแล้วเพราะไม่มีความจำเป็นนะครับแต่ทางด้านรัสเซียมีอยู่ทางด้านของนาโต้บอกว่าเขาจะไม่ใช้นิวเคลียร์แต่จะใช้ conventional conventional คืออะไรครับรบอย่างเนี้ยเพราะคุณอย่าลืมนะฮะเขาสามารถที่จะใช้ตัวเนี้ยยิงไอ้ตัวเรื่องของอะไรครับไอ้ตัวตัวยิงที่นาโต้มานาโต้เขาบอกความนี้เลยเขาบอกทางรัสเซียเลยคุณนะครับถ้าเรื่องอย่างนี้เขาเอาหนักโดยที่จะใช้ conventional คือพูดง่ายไม่จำเป็นที่จะต้องใช้นิวเคลียร์ นึกออกครับในลักษณะนี้เพราะมันเป็นการตอบโต้ยิงป้องกันหรืออาจจะมีการป้องกันขึ้นมาขึ้นมานะครับอันนี้ก็เป็นส่วนนึงสังเกตดูรัสเซียนะครับสิ่งที่ต้องต้องอันตรายนิดหนึ่งอันนี้อาจารย์นั่นจริงๆในด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอ่ะมีศัพท์คำหนึ่งก็ brinkmanship brinkmanship เนี่ยความหมายเนี่ยนะครับในทฤษฎีเกมหรือใช่เนี่ยความหมายก็คือว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะสร้างสถานการณ์ ให้มันดูรุนแรงเรียกว่าถ้าเกิดเกิดขึ้นอ่ะตายทั้งแถบเลยแต่ว่าสถานการณ์อันนี้จริงๆนะครับนะครับมันมันมันไม่เกิด เหมือนกับรถสองคันอ่ะเขาจะแกล้งขับรถวิ่งไปชนคุณเลยแล้วบอกเลยถ้าเองไม่ถอยมึงตายแน่กูชนแน่แต่ก็จริงๆนะเอาเข้าจริงๆเขาก็ตั้งใจไม่ชนแต่อีกฝั่งนึงก็ไม่รู้เพราะวิ่งมาเร็วเหลือเกินเพราะฉะนั้นวันนี้ปูตินนี่เก่งทางด้านนี้มากจะมีการบอกเลยว่าถ้าเกิดอย่างนี้อย่างนั้นเพื่อที่อะไรครับบอกเลยจะเกิดสงครามนะครับจะเกิดเรื่องปรมาณูเพื่อที่จะบีบให้ทางด้านของนาโต้ประชาชนในสหภาพยุโรปและตรงนี้อย่าไปช่วยทางด้านอะไรเพราะประชาชนเหล่านี้แม้ว่าจะสู้กับรัสเซียจริงๆแล้วอาวุธของนาโต้ดีมากนะครับถ้าสู้กับรัสเซียเนี่ยตายทั้งคู่แต่ว่าไอ้ไอ้ไอ้ของรัสเซียเนี่ยเขาเป็นลักษณะอำนาจนิยมเพราะฉะนั้นประชาชนเนี่ยยังเงียบๆแต่ทางด้านยุโรปลองทราบดูเลยถ้าจะรบต่อให้รบประชาชนก็ไม่เอานะเพราะอะไรอยู่ดียินเพราะตรงเนี้ยเป็นส่วนที่ปูตินเนี่ยกำลังใช้ตัวนี้กำลังเล่นงานอยู่ครับนะครับแล้วก็เอาทางด้านเกาหลีเหนือเอามาช่วยต่างๆเหล่านี้เขาเรียก brinkmanship เป็นการบีบบีบบีบแล้วก็ขู่เลยอาจจะมีสงครามนิวเคลียร์มีต่างๆบีบให้อีกฝ่ายหนึ่งอย่าไปช่วยทางด้านของยูเครนนะครับเพื่อที่จะอะไรครับในที่สุดนะในที่สุดต้องมาสู่การเจรจาเพราะฉะนั้นนี่เขาเรียก brinkmanship ครับนะครับแต่อีกด้านหนึ่งก็คือว่าสิ่งที่ประมาทไม่ได้คือว่าคนก็พูดทำนองว่าเฮ้ยถ้าเกิดปูตินหลังพิงฝาในกรณีอาจจะใช้ตัวนิวเคลียร์ก็ได้อันนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแต่สิ่งที่ทำนายคือว่าปูตินเองเขาก็ฉลาดการที่จะใช้อาวุธนิวเคลียร์เนี่ยหมายถึงว่าพังทั้งคู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นนะในกรณีนี้ไม่เหมือนสงครามโลกนะสงครามโลกให้สองเกิดขึ้นเพราะฮิตเลอร์แน่ใจว่าชนะ ไปคาดการผิดไงนะครับอย่างเหมือนกับที่ปูตินอ่ะนึกว่าจะชนะยูเครนเจ็ดวันเขาคาดการผิดไปนิดนึงสถานการณ์มันถึงยืดเยื้อแต่ในเรื่องของสงครามนิวเคลียร์เขาเขารู้ทันทีเลยถ้าเล่นเมื่อไหร่พังทั้งคู่นะครับในกรณีเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิดนะมันถึงเรียกว่าน้อยมากๆและนี่เป็นเหตุผลอันหนึ่งที่ทำให้จอห์นเนชได้รางวัล Nobel Prize นะครับเพราะว่าเขาเป็นคนคนพัฒนาที่ว่าทฤษฎี Nash Equilibrium ทฤษฎีเกมเขาบอกกับอเมริกาบอกว่าอเมริกากับสหภาพโซเวียตสงครามเย็นทั้งสองฝ่ายหัวเด็ดตีนขาดต้องสร้างอาวุธปรมาณูเพราะถ้าอีกฝ่ายหนึ่งสร้างอีกฝ่ายไม่สร้างเกมจะจบลงด้วย zero sum game มีผู้ชนะผู้แพ้ผู้แพ้ก็จะต้องสู้ก็จะเกิดสงครามโลกครั้งที่สามแต่ถ้าต่างฝ่ายต่างนั่นสองประเทศสองประเทศนี้เกลียดกันแค่ไหนก็ไม่ยอมรบมันถึงกลายเป็น Cold War ไง Cold War หมายถึงอเมริกากับนี่เกลียดกันแค่ไหนแต่ไม่มีการรบเขาได้รางวัล Nobel Prize เพราะอะไรครับเพราะเขาเป็นคนแรกที่อธิบายว่าสองประเทศเกลียดกันมากทำทุกอย่างเพื่อเข่นฆ่าอีกฝ่ายนึงทำไปทำมาหัวกันไม่รู้ตัวอันนี้ก็ Nash Equilibrium ครับและ Nash Equilibrium ก็มาอธิบายได้เลยครับในเรื่องของสงครามอะไรต่างๆเหล่านี้นะทางด้านของอาจีนกับทางด้านของอะไรครับทางด้านอินเดียรบกันแค่ไหนไม่กล้ามาใช้นิวเคลียร์เพราะใช้เมื่อไหร่พังทั้งคู่นะครับเพราะฉะนั้นการที่จะบอกว่าสงครามโลกจะเกิดอะไรอาจารย์ถึงบอกอาจารย์ยังไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะมาบอกเฮ้ยมันจะเกิดหรือไม่เกิดเพียงแต่บอกเลยครับว่าตอนนี้มันยังเร็วเกินไปครับมันมีทฤษฎีที่จะมาอธิบายอันนี้ก็ขอให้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 เราเข้าใจที่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นการที่เขาจะบุกใช้ tactical nuclear เขาก็รู้อันตรายนะครับอันตรายตัวนี้คืออะไรเขาสามารถที่จะต่อสู้ด้วย conventional arm ได้นะครับแล้วก็อาจจะเรียกว่ามีเครื่องมือในการที่จะปิดปิดนู่นปิดนี่ทำอะไรขึ้นมาได้แต่แน่นอนการใช้ตัวนี้เป็นเรื่องใหญ่มากและสังเกตดูเขาขู่มาตลอดนะแต่ก็ยังไม่กล้าที่จะเล่นงานอะไรตรงนั้นเพราะเขารู้ว่าผลกระทบตัวนี้จะเป็นไงบ้างและสิ่งที่มันน่ากลัวคืออะไรครับเล่น tactical nuclear อีกหน่อยมันอาจจะลามปามไปสู่เรื่องของสงครามโลกได้ก็คือลามปามไปสู่ว่าถึงจุดหนึ่งมันต้องเล่นใหญ่อันนี้จะเป็นผลที่ต่างฝ่ายต่างพยายามจะหลีกเลี่ยงเพราะมันอาจจะลามปามไปได้ครับนะครับถึงที่บอกว่าจะเกิดสงครามโลกนะครับผมถึงไม่กล้าตอบให้มันจะเกิดหรือไม่เกิดเพียงแต่ตอนนี้มันเร็วเกินไปที่จะมาพูดเท่านั้นเองครับ